เบิ่งมองนี้เบิ่งมองนี้พี่น้องป๊าด
โอ้ย
กองเอเรียอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊าด
อืมดีดีค่ะ
โอ้โหดีดี
โอ้
ขอนเอเรีย กำลังขอน ขอนคักขอนเนี่ยพี่น้อง ใส่เฟือง เฮ้ยเปิดเฟืองเอาสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
อืม
วันนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องมาเลาะเลาะทงไห้ทงหน้าหาปลาข่อนเด้อจ้ะ สิมานบ่น้อมื้อนี้สิลมๆแนวมื้อนี้บรรยากาศ ลมเด้อจ้ะมื้อนี้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ไปลุ้นกันค่ะค่ะมื้อนี้พามาเลาะหาจับปลาข่อนคือเก่าแล้วค่ะ ตามยายไปค่ะ โอ้โห เบิ่งยายเปื่อยค่ะ
ปลาข่อนใจเฟือง
ได้ยินแต่เสียงเนาะยายเนาะ
เอาไปมาล้ากันได้
ยายเปิดเบิ่งก่อนเนาะ
เก็บโตเนาะป่านี่เนาะ
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นดีเนาะยาย ไปเปิดเบิ่งไต่เฟืองจ้ะ อือฮึ
เดี๋ยวต้มใส่
คนนั้นจับมาแน่แล้วเนาะบ่ได้ถ่ายจ้ะ ไปเห็น เหลือขี้เก่าเพิ่นเนาะจ้ะเลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง
เพิ่นจับปลาเรือน้อยๆจับน้ำกลนเพิ่น
เพิ่นจับไป เหลือบ่หลายโตเนาะยาย
จ้าจับน้ำกลนเพิ่น
ตัวนี้บวกใหม่เบิ่ง หน่อยสิหลายส่ำใดเนาะ มื้อนี้ออกสวยเนาะยาย
จ้า
จนแดดแห้งแล้วค่ะ
ก็ละก่อน เอาก็ละก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมดีดีค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เก่งตัวนี้
โอ้ตัวนี้
เนี่ย
แข็งไง
ตัวนี้ เบิ่งบัวไม้จ้า
ปะ บวกนี้บวกน้อยเนาะจ้ะ รอหาเบิ่งอีกก่อนค่ะ บวงไม่จ้ะ โอ้ดีดบ่ยาย
อู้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 
โอ้
หวัง
แดดแท้เด้อ สิได้บังแดดเอาเลยนี่ยาย
เบิ่งมองนี้เบิ่งมองนี้พี่น้อง
โอ
ป๊า
้ย
ด กองเอเลียอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊าด
อืมดีดีครับ
โอ้โหดีตี
โอ้
เอเลีย ขอน ขอนตาขอนเนี่ยพี่น้อง ใส่เฟือง เฮ้ยเปิดเฟืองเอา
อืมเอา ยายเปิดเปิด
อ่ะถ้าเขาบ่เปิดเฟืองออก ก็บ่เห็น นี่แต่เสียงดิน
โอ้โห
เฮ้ยปวด
ต้องปีเขาต้องปี
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งปวด
แดดบดแน่ละ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดอยู่นี่เนาะยาย
จ้า
เอา จับเลย ตามมา
เอามา
อ่ะยายจับแล้วจ้ะ
จับไปเด้อค่ะเบิ่งเอเลียอยู่พี่น้อง เอ
อือ้
ยปาดมาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆพี่น้อง
โอ้ ยเบิ่งใกล้
นี่โอ้ยปลาดุกก็มีเบิ่ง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 ดิ้นดุบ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  เออนี่ปลาดุก จับมาพี่โอ้ย มันแขนเอเลียเนี่ย
บังแดด
นี่แขนขาแขนเนี่ยเนี่ย อืมนี่มีแต่ปลาด้วยพี่น้อง มันอยู่ในต้มพุ่น นี่นะ อือ บอกมีข้างในนี้ อาด
เอาจับยาย ซ้ำแดดบดจ้ะ
<laughs> อืมดีใช่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่นี่แล้วเนาะ
จ้า
อุ
โอ้
ยดีดคัก
้ยโอ้ยโอ้ย ดีคักดีแน่
เขาไก่บ่ได้เลย
โอ้
โอ้
หนามีแต่ต้มเลยพี่น้อง
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
หนามีแต่ต้มเลย มีแต่ต้ม
ยายเรียนตรง
บอกหน่อยๆหลายอยู่เด้อพี่น้องนี่ มีแต่ปลาเลย มีทุกชนิด นอนทิกอยู่นั่นมันขี้ต้ม อืม
เอาเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่นี่ละยาย
<laughs>
จับเลยจ้ะ
อืม ดีคักดีแน่
อืมปลาคอใหญ่ ลงอุ้ยปลาดุก
อืมปลาคอน้อย
อืม
ปลาคอน้อย โอ้ปลาดุกหมุนต้ม หมุนต้มพี่โอ้ยนี่ปลาเข็งปลาเข็งโอ้นี่ หมุนอยู่เป็นโอ้ย
อืมเดียด
โอ้ยหมุนได้เฟื่องพี่น้องหมุนได้เฟื่อง
โอ้มีหอยปลาดุกใหญ่
ปลาดุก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  นี่ โอ้นี่ ปลาคอน้อย
คอน้อย <laughs>
โอ้หมุนนี้ หมุนพี่น้อง หมุนเขามาอยู่ อืมปลาดุก ปลาเข็ง ปลาคอ ปลาหน่อยโอ้ปลาคอหน่อย
เมิดบ่บวกนี่
น้อยๆแข็งๆ
บวก บวกบ่ใหญ่แต่ว่าได้หลาย
ปลา ปลาหลาย
จ้ะ
บอกน้อยๆแข็งๆน้ำเจ้าว่าสิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง
น้ำสิเบิดแล้วค่ะเดี๋ยว รอเบิ่งอีกเนาะยายเนาะ
จ้า ก่อนแท้ก่อนคักก่อนเนี่ย
ขอนของแท้เลยค่ะ
ก่อนก่อนคักก่อนเนี่ย
ไปไปรออีกเนาะยายเนาะ
จ้า
เบิ่งบวงนี่จ้ะ โอ้ยรอโดนเติมแล้วยาย ขอบวงนี่เอ้ายายจับเบิ่ง
ปลาคอ
ใช่อุ้ยปลาดุก
ปลาดุกกับปลาคอบ่
ปลาดุกสองตัว
นี่นี่นี่อุ้ยปลาดุกอ่ะ
เอ๊ะ ปลาดุก
สองตัว
ปลาดุกอุ้ยหน่อยสองตัว
อือ
โอ้ นี่ได้หมกแซ่บ
สอง อู้
เนี่ย <laughs> เอาบักหอยนำมายายหอยก็หลาย
หอยลายอยู่ ตัวหนึ่ง
ใช่
ปลาดุก
โอ้นี่
เอาเลย
บวงนี่บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ อย่าดิ้น อย่าดิ้นมันสิดีดว่ะ มันสิดีดใส่ตา อืมหอยไปนำแหน่
ดินได้แต่ก็ดี กระเดดก็ดี ลมแน่เด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทุ่งนาอย่างลมแน่จังน้อย
สวย สวยแฮงเนาะยาย
จ้ะ
เลาะ เลาะไปเรื่อยๆ แดดแน่เด้อเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดจั่งนี้ล่ะค่ะ ไกลแหน่ไกลแหน่
เด็ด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 
ถ้าแดดหลายก็อยู่ใกล้ใกล้
อือ
แม่นเพิ่นดีดค่ะ
ครับ
ตัวน้อยน้อยก็ได้
<laughs> เอออยู่กี่ต้มดิดดิดดิดบ่ขอ
ใช่
ขอหน่อยตัวนึงอืม
โอ้นะนอนอยู่
นอนนิ่งเนาะ โอ้
เบิดแล้วเนาะยายเนาะ
หมดแล้วล่ะ
บวกบ่ใหญ่ค่ะ
หมดแล้วจ้าบอกว่าไง
โอ้ ตัวงามค่ะ ตัวงามเนาะ
ใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
ล้างออกแล้วขาวจั๊วะ
เอาขึ้นเดี๋ยวว่านอน
อืม
จ้ามาหาป้ายามบ่ายๆกับหมานอยู่จ้า
มาโดนเติบเนาะยาย รอจนว่าเมื่อยพู้นล่ะ
รอจนเมื่อยแล้วพี่น้อง
เบิ่งยายมุมหมด <laughs> ค่ะ
<laughs>
แล้วขันขี้ตมค่ะ
เล่นขี้ต้มเบิ่งก็บ่ได้วะ
อืม เอ้า
เบิ่งพี่น้อง
พอได้กินอยู่ค่ะ
ปลาเข็ง
ปลาเข็งตัวงามเด้อเนาะยาย
ปลาคอปลาดุก
ล้างออกงามคักค่ะ
จ้า
อ่ะ คลิปนี้ก็สิได้กลับแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
มาโดนเติบจนหิวข้าวแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ไปไสดอกค่ะ สิพาไปจกขี้ตมอยู่นี่ล่ะ <laughs> ไปกลับเฮายาย หิวข้าวแล้วเนาะ